เลิกเลิกโง่ก่อนตอนแรกเลิกโง่
กำลังบอกตัวเองว่าอะไรรู้ป่ะฉันต้องเหนื่อย
มึงเลิกคิดลบกับทุกสิ่งทุกอย่าง คิดบวกให้หมด เงินน่ะ มึงสร้างมันได้ มึงเรียกมันมาได้
สวัสดีครับผมครูป็อบนะครับกับการถอดจิตใต้สำนึกนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยมีแขกรับเชิญท่านแรกนะครับที่อยากจะปลดล็อกภายในประมาณยี่สิบกว่านาทีเนี่ยที่อยากจะให้ท่านได้รู้นะครับว่าวิธีการ เปิดจิตใต้สำนึกของตัวเองนั้นต้องทำอย่างไรนะครับรวมถึงคนที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับก็อยากจะให้แง่คิดดีๆเพื่อที่จะนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับคุณก้อยครับสวัสดีครับคุณก้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเล็กน้อยก่อน
ค่ะ
ว่าที่ผ่านมา ผมได้เขียนเอาไว้ละนี่คือก้อยปัจจุบันอายุ
ยี่สิบหก ปีค่ะ
ผู้หญิง ลองเล่าประสบการณ์ ที่ดีๆในวัยเด็กให้ฟังหน่อย ลองนึกถึงว่าตอนเด็กอ่ะเคยมีประสบการณ์ดีอะไรบ้างที่ที่ผ่านมาตั้งแต่เราจำความได้เลยอ่ะไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
รู้สึกว่าในวัยเด็กเนี่ยจะมีความผูกพันกับพี่สาวมากๆ ซึ่งนี่คือความทรงจำในวัยเด็กที่รู้สึกว่ามีความสุขที่สุด เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดเลย เล่นด้วยกัน ไปโรงเรียนด้วยกัน เวลามีปัญหาก็ทะเลาะกันเองอะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้ทะเลาะกันมันก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขอะพอเราโตขึ้นมารู้สึกว่าเนี่ยความผูกพันเนี่ยหนูรู้สึกรักรักมันมากเลย
ประสบการณ์ดีที่หนึ่ง
ค่ะ
ประสบการณ์ดี คือเรื่องพี่สาว
ค่ะ
พี่สาวเป็นคนยังไงบุคลิกพี่สาวเป็นคนยังไง
เป็นคนกล้าได้กล้าเสียค่ะ
กล้าได้กล้าเสีย
ใช่ค่ะ
ยังไงอีก ถ้านึกถึงพี่สาวจะนึกถึงอะไรถ้าเรานึกถึงพี่สาวในวันนั้นกับวันเนี้ยเรานึกถึงเขาในตอนอดีตเนี่ยเราเห็นภาพอะไรของเขา
เราเห็นภาพเขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบร้อยแต่เขามีอะไรในใจเยอะมากคล้ายๆแบบเป็นคนเก็บกดแต่นิสัยต่างกันค่ะ นิสัยต่างกับหนูมาก
เดี๋ยวก่อนนะเขาเขามีอะไรอยู่ในใจ
ค่ะ ใช่
พอนึกถึงพี่สาวเนี่ยเราจะเห็นเรื่องหนึ่งคือเขามีอะไร
ใช่ค่ะ
ในใจ แล้วเราเห็นอะไรอีก
เราเห็น ความขี้น้อยใจของเขา
เห็นความขี้น้อยใจ
ใช่ค่ะ
บวกน้อยใจ มีอะไรอีกที่เราเห็น
เขาค่อนข้าง รักรักน้องเขา
อ่าก็มี
รักพี่รักน้อง
มีทางด้านบวกคือเขารัก
ใช่ค่ะ
น้อง รักพี่ นะอ่ะโอเคพี่สาวคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อกังค่ะ
พี่กั้ง พี่กั้งมีบทบาทอะไรในชีวิตของก้อย พี่แท้ๆป่ะ
แท้ๆค่ะ
เขามีบทบาทอะไรในชีวิตตั้งแต่เด็กเขามีบทบาทอะไร
เป็นทุกอย่างให้เลยค่ะ อย่างแรกเลยเป็นพี่สาว พอโตขึ้นมาหน่อย พอเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน พอในวัยโตก็เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งอะที่แบบสอนเรามีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษาเขาได้ทุกเรื่องเขาเป็นเหมือนตัวแทนของแม่คนหนึ่งที่แบบ เราไม่สามารถบางเรื่องเราไม่สามารถคุยกับแม่ได้แต่เราคุยกับพี่สาวเราได้ค่ะ
อ๋อกำลังบอกว่าเมื่อตอนเด็กก้อยเห็นพี่สาวเหมือนแม่
ตอนเด็กก็คือเป็นพี่สาวแต่พอโตมาเขาเหมือนกลายเป็นแม่เราไปเลยอะ
ก็คือผูกพันกับพี่สาวมากๆสิ่งที่ก้อยเห็นอ่าประสบการณ์ที่ดีมีอะไรอีกไหมที่เป็นประสบการณ์ดีความประทับใจที่ก้อยเคยประทับใจที่ก้อยรู้สึกก้อยภูมิใจในการได้เกิดมาจนถึงอายุยี่สิบหกปีอะไรที่ก้อยรู้สึกประทับใจในชีวิตบ้างอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ
เคยประกวดเคยร้องเพลงเคยอะไรอย่างเงี้ยก้อยก้อยมีความภูมิใจหรือมีมีความรู้สึกประทับใจในชีวิตอะ
กับตัวเองเหรอคะ
อะไรบ้างกับตัวเองอะ
ถ้ากับตัวเองนี่รู้สึกว่า หนูภูมิใจที่ตัวเองอะ โตขึ้นมาแล้วเรียนจบได้ ด้วยตัวเองแล้วแบบหนูฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งทั้งที่บางสิ่งบางอย่างอะครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยแต่หนูกล้าที่จะเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วหนูทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยสิ่งที่หนูเลือกอะหนูประสบความสำเร็จนะอะไรเงี้ย
อะไรคือความประทับใจ
การที่หนูเรียนเอาใบปริญญาตรีให้พ่อแม่ได้
แล้วมีอะไรที่หนูรู้สึกประทับใจว่าหนูได้รับรางวัลมีไหมมีอะไรที่หนูภาพจำที่หนูแบบมีความรู้สึกว่าอันนี้คือรางวัลของชีวิตเรามีไหมมีมี
มีค่ะ ก็คือการที่แบบเหมือนเราไปอยู่บนเวทีแล้วพ่อแม่เห็นเราอยู่บนเวทีอ่ะหนูจะเห็นสายตาเขาทุกครั้งเวลา เขามองเราอ่ะเขารู้สึกภูมิใจแล้ว พ่อแม่เราเขาดีใจแล้วก็สายตานั้นอ่ะมันเป็นสายตาที่ เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาภูมิใจในตัวเรามากโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลยอ่ะแล้วหนูรู้สึกดีมากๆเลยที่ณวันนี้ต่อให้หนูไม่ได้ประสบความสำเร็จจนสุดทางอ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะที่ผ่านมาหนูทำอะไรให้เขาได้มากกว่าที่เขาคิดอะค่ะ
อืมสังเกตเห็นอะไรไหมครับว่าในการเล่าประสบการณ์ดีนะครับเราก็จะเห็นแววตาใช่ไหมเราจะเห็นแววตาเราจะเห็นอารมณ์เวลาก้อยพูดถึงพี่สาวพูดถึงความภูมิใจของแม่ แววตาก้อยก็จะนำเสนอออกมาผ่านตัวตนของก้อย แล้ว ตั้งแต่เริ่มความจำความได้จนถึงอายุยี่สิบหกปีเหมือนเดิมเนี่ยนะ มีประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีบ้างเออเรามาดูดิประสบการณ์ ที่ไม่ดี อ่ะเดี๋ยวพี่จะขอเขียนก่อนว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีของก้อยมีอะไรบ้างที่ที่ก้อยเคยรู้สึกว่ามันมันทำไปแล้วมัน มันอยู่ในใจเราอะประสบการณ์ที่ไม่ดีของก้อย
ก็อาจจะเป็นด้วยแบบเรื่องของแม่ค่ะ เพราะว่า อ่าตอนสมัยวัยเด็กๆเนี่ยค่ะพ่อกับแม่หนูเขาแยกทางกันแล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กเราไม่เข้าเราไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องแยกทางกันอะไรเงี้ยแล้วจู่ๆแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วเขาก็เอาคนใหม่มาแนะนำให้เรารู้จักแล้วหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมรับอะไรง่ายๆอะค่ะยิ่งยิ่งอยู่จู่ๆก็มีใครไม่รู้มาแทนพ่อของเราโดยที่เราเป็นเด็กเราไม่รู้เรื่องอะเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะมาแย่งความรักจากเราไปหนูก็แข็งใส่กับเขาเลยแล้วหนูก็แข็งใส่กับแม่ไปด้วยหนูพาน <laughs> หนูเป็นคนพานกับแม่แล้วก็กับกับแฟนใหม่แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมีพี่สาวคนโตก็เตือนสติว่าเราอย่าทำตัวแบบนี้นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องนึกถึงว่าถ้าเราโตไปอะเรามีความรักอะถ้าแม่มาห้ามเราอย่างเงี้ยไม่ให้เรามีความรักอะเราจะรู้สึกยังไงนั่นแหละความรู้สึกแม่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
กำลังถามว่าสิ่งที่ก้อยรู้สึกแย่ในชีวิตอะในวันนั้นอะก้อยทำอะไรบ้างที่ก้อยทำเช่นอาจจะเคยพูดไม่ดีอะไรเงี้ยคืออะไรที่ก้อยทำแล้วก้อยรู้สึกที่มันแย่บ้างในช่วงนั้น
มันเป็นกริยาที่หนูแสดงออกมาอย่างชัดเจนเลยว่าหนูไม่เอา คือแม่ให้ยกมือไหว้หนูก็ไม่ หนูก็สะบัดสะบัดหน้าใส่แล้วก็เดินกลับห้องแล้วก็หนูก็ไม่พูดไม่จา แล้วก็หนูก็มีแบบต่อล้อต่อเถียงกับแม่บ้างเนี่ยเถียงหนูเถียงเก่งมากตอนเด็กๆหนูก็เถียงเขาจนพอโตมาหนูรู้สึกแบบรู้สึกแย่มากเลยหนูเราไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย
ก็คือแค่เถียงแม่แล้วมีอะไรอีกไหมที่แบบเรารู้สึกแย่แฟนรู้เรื่องเพื่อนเรื่องอะไรที่มันรู้สึกแย่มีไหม
ใช่ ก็มีบ้างค่ะเรื่อง
เรื่องเรื่องอะไรแบบเรื่องแฟนเรื่องความรักเรื่องอะไรที่เรารู้สึกแย่มันมีไหม
ถ้าเรื่องความรักก็มีค่ะเรื่องความรักรู้สึกแย่มีเคยมีความรักที่แย่มาบ้างด้วยเอ่อเราคบกับคนคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยเราคิดมาตลอดว่าคนคนเนี้ยเขามีคนอื่นแต่เรามารู้ความจริงว่าคนที่เป็นคนอื่นอ่ะคือเราไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นเลยคนอื่นคือเราเอง
อืม อ๋อหมายถึงว่า
เราเป็นมือที่สามใช่ค่ะ
เราเป็นมือที่สาม เขามีแฟนอยู่แล้วเขามาจีบเราแล้วเราก็ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่เราไม่รู้เลยว่าเขามีแฟนแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
แล้ววันนั้นรู้สึกไง
รู้สึกแย่อะแบบเราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยเราแค่รู้สึกว่าเราทำอะไรผิดในเรื่องของความรักทำไมเราต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วถามว่ามันมันถอยออกมาได้นะตอนนั้นเลยไหมก็ไม่ก็ไม่จนแบบมันยืดเยื้อมาจะเกือบปีอะค่ะสุดท้ายก็เรื่องมันก็ต้องต้องจบที่เราเราก็ต้องเป็นคนถอยออกมาเองต่อให้เราต้องใช้เวลาเกือบปีเราก็ต้องเป็นคนถอย
อืม แล้วเรื่องที่เรารู้สึกว่าระหว่างแม่ความรักอันไหนเป็นเรื่องที่เราเสียใจที่สุด
เรื่องแม่มากกว่าค่ะเพราะว่าในเรื่องของแม่อาจจะมีหลายเรื่องหน่อยเช่นแบบหนูอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินเนี่ยเป็นภาระให้เขาอย่างเงี้ยให้เขาถามว่าเขาช่วยเราได้ไหมก็ไม่ช่วยไม่ได้แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เราทำให้เขารู้สึกแย่เขารู้สึกอาจจะรู้สึกผิดหวังว่าเฮ้ยทำไมเราเนี่ยเหมือนเป็นภาระให้เขาอะไรเงี้ยหนูหนูทำให้เขารู้สึกแย่ทำให้หนูแย่เองในที่เขารู้สึกไม่ดีกับเราตรงเนี้ยค่ะ
อ่า สังเกตนะครับในสิ่งที่ที่เราฟังกันมาทั้งหมดนี้นะครับก้อยเนี่ยจะมีประสบการณ์ดี ก็คือภูมิใจได้ขึ้นเวที ได้มีพี่สาวที่น่ารัก ใช่ป่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยได้ทำรางวัลได้ให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ ประสบการณ์ดีตรงเนี้ยมันถูกสอนให้ก้อยเป็นแบบนี้ และประสบการณ์ที่ไม่ดีของก้อยเนี่ยก็ถูกสอนให้ก้อยเป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจแม่ เรื่องของแฟน ถูกป่ะนี่คือมันจะมีประสบการณ์ดีกับไม่ดีถูกป่ะ ประเด็นของมันอยู่อย่างนี้ ประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ว่า เป็นอย่างไรทำไมก้อยถึงเป็นคนแบบนี้ในวันนี้ก้อยอยากรู้ป่ะเนี่ยพอพอพี่ฟังก้อยปุ๊บพี่รู้เลยว่าทำไมก้อยถึงเป็นแบบนี้
อยากรู้ค่ะไม่รู้
ก้อยรู้ป่ะ ถ้านึกถึงความจริงนะวันที่ก้อยเป็นเด็กก้อยมี <coughs> พี่เป็นไอดอล มีพี่สาวคอยประคับประคองแต่เด็กบางคนมีพ่อแม่คอยประคับประคอง ก้อยกำลังมีความรักที่ถูกแทนที่ ก้อยกำลัง <coughs> สมมุติฐานว่าพี่คือพ่อคือแม่ แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ความรักจากพ่อจากแม่ประเด็นของมันคือตรงนี้คือก้อยอ่ะเอาความรักที่ ไม่ใช่ของแท้มาอยู่กับตัว มันก็เลยทำให้ก้อยอ่ะ ปัจจุบันต้องอยู่คนเดียวปัจจุบันไม่สามารถที่จะ <coughs> หาความรักอย่างแท้จริงได้และก็ไม่กล้าให้ความรักอย่างแท้จริงคนอื่นได้ เป็นเหตุผลเพราะว่าก้อยสมมุติความรักของก้อยมาตั้งแต่วัยเด็ก ว่านี่คือแม่ <coughs> ว่านี่คือพ่อว่านี่คือครอบครัวว่านี่คือความอบอุ่น แต่แท้จริงแล้ว <coughs> ก้อยขาดความอบอุ่นตั้งแต่วัยเด็กเพราะ <coughs> ด้วยสิ่งที่ก้อยมองเห็นว่าแม่มีแฟนใหม่แล้วก้อยก็คิดว่าเนี่ยคือการที่เขาขโมยความรักก้อยไป เห็นภาพป่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันก้อยเลยเป็นคนที่หนึ่ง จะรักใครก็ไม่กล้ารักสุด จะจะคิดถึงจะจะเหมือนกันจะทุ่มเทให้กับใครก้อยก็ไม่กล้าทุ่มเทสุด <coughs> อันนี้มันเป็นสิ่งที่ก้อยเป็นแบบนี้ใช่ไหมณวันนี้
คือก็อาจจะมีส่วน
นะมันเป็นเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องของ <coughs> สิ่งที่ก้อยถูกหล่อเลี้ยงมาแต่สิ่งที่ก้อยโชคดีคือก้อยสร้างความภูมิใจ ก้อยมีปมแห่งความภูมิใจเนี่ยอยู่ในตัวเองทำให้ก้อยเนี่ยกล้าแสดงออก ไอ้สิ่งที่ก้อยทำเล็กๆวันนั้นน่ะมันทำให้ก้อยอ่ะกล้าร้องเพลงกล้าเป็นศิลปินกล้าโชว์กล้า <coughs> อยู่บนเวทีกล้าที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้นมาเพราะปมตอนเด็กที่มันมีประสบการณ์ดีกับไม่ดี ประเด็นของมันคือว่า ก็อยากรู้ไปว่าเราจะเดินหน้าต่อ ไปในชีวิตยังไง
อยากรู้ค่ะ
ก้อยรู้ไหมว่าในสิ่งที่ก้อยลองสรุปตัวเองให้พี่ฟังเลยว่าก้อยเป็นคนดีเรื่องอะไรบ้าง
หนูค่อนข้างเป็นคนมั่นใจในตัวเอง
อ่ามั่นใจ <coughs> ผู้หญิงคนนี้คือมั่นใจ อ่ะ
หนูกล้าที่จะทำอะไรด้วยตัวเองโดยที่หนูคิดว่าหนูทำได้
กล้า <coughs> มีอะไรอีก
ในเรื่อง
ถ้านึกถึงก้อย <coughs> ก้อยกำลังบอกว่าก้อยเป็นคนดียังไง
ที่อ่า <laughs> เป็นคนดียังไงอะคะหนูค่อนข้างแคร์คนรอบข้างทุกคน
แคร์คนรอบข้าง อ่ะก้อยมีอะไรอีก
นึกได้ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ <coughs> ในสิ่งที่ก้อยเป็นสิ่งที่ดีก้อยก็นึกได้เท่านี้ใช่ป่ะ ในสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดี ก้อยรู้สึกกับตัวเองว่าเอ้ยตอนนี้เราไม่ดีเรื่องอะไรบ้าง
หนูขี้น้อยใจมากเกินไป
อ้าวขี้น้อยใจ เห็นไหมขี้น้อยใจคล้ายๆเหมือนใครเหมือนพี่ไหม
เหมือนพี่
เหมือนพี่ไหมเหมือนพี่ไหมเหมือนพี่ไหม
<laughs> เหมือน
เหมือนพี่ไหม
เหมือน
มีอะไรอีกที่ก้อยรู้สึกในวันนี้
บางทีหนูความมั่นใจของหนูมันส่งผลเสียที่แบบ หนูคิดปุ๊บทำปั๊บโดยที่ไม่ได้ไต่ตรอง
ก็คือทำเร็ว
ใช่ค่ะคิดเร็วทำเร็ว
<coughs> ทำเร็วไม่ไต่ตอง ไม่รอบคอบ อ่ะก้อยคิดว่าความความไม่ดีของก้อยมีอะไรอีก
ปาก
ปากอ่ะปาก
หนูปากไวค่ะ
ปากไง ปากไว มีอะไรอีกที่ก้อยคิดได้
ก็ประมาณนี้ค่ะ
<coughs> ก้อยสังเกตไหมว่า ก้อยหาเหตุผลที่ดีกับเหตุผลที่ไม่ดี จริงๆแล้ว ทั้งสองเหตุผลเนี่ยมันคือสิ่งที่ก้อยเป็นอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ประเด็นของมันคือว่า ทำไมเราถึงมั่นใจ แต่ทำไมเรากลับขี้น้อยใจ ประเด็นของมันคือเรากล้าแต่ทำไมเราเราถึงไม่รอบคอบประเด็นของมันคือเราแคร์คนอื่นแต่ทำไมเราปากไว จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยมันมีจากสิ่งที่ก้อยอ่ะเคยเป็นในในสิ่งที่ก้อยเคยรับรู้เรื่องราวของมัน ก้อยรู้ไหมว่า ตัวก้อยเองอ่ะ ตัวก้อยเองเนี่ยมันมี คนอีกคนหนึ่ง ที่มันซื่อสัตย์มากเลยมันเชื่อก้อยแล้วมันถูกถูกให้ก้อยอ่ะบัญชาการมาตั้งแต่วัยเด็ก คนคนนั้นก็คือจิตใต้สำนึกของก้อยเอง ทีนี้พี่จะมาพิสูจน์ให้ก้อยเห็นว่า สิ่งที่พี่พูดเป็นเรื่องจริง ผ่านขบวนการทางความคิดของจิตใต้สำนึกของก้อย นั่นก็คือถ้าพี่ให้ก้อยเลือกตัวเลขมาห้าตัวนะพี่อยากจะรู้ว่าตอนนี้จิตใต้สำนึกของก้อยเนี่ย เขามีความต้องการอะไรในเมื่อก้อยก้อยเล่าให้พี่ฟังหมดแล้ว เป็นเรื่องที่พี่อาจพี่อาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่โอเคเป็นเรื่องที่ก้อยจำในในอดีตของก้อยมาถึงปัจจุบันถ้ามีเลขห้าตัวก้อยอยากได้เลขอะไรที่ก้อยคิดมาไม่ต้องคิดนะเอาตัวเลขมาเลยห้าตัว
ห้า หนึ่งเจ็ดแปดสาม
อ่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมจะมาเฉลยนะครับผมจะมาเฉลยว่า จิตใต้สำนึกที่ผมกำลังคุยให้ฟังเนี่ยนะครับตัวเลขของเราก็มี ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สามซึ่งเป็นตัวเลขที่แบบ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะโดนใจก้อยไหมนะว่า นับจากนี้ต่อไปเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าตอนนี้จิตใต้สำนึกของก้อยเนี่ยมันเริ่มที่จะบอกพี่ละว่าก้อยต้องการอะไร